สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับการติวสวนนะกับ EP ที่ 6 นะครับ กับโปรเจกต์สวนวันละข้อ 2 ข้อนะ เรื่องราวที่เกี่ยวกับวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นข้อที่ 10 ซึ่งจะเป็นโจทย์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของเยื่อเลือกผ่าน Active Passive Transport นะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะ ลองอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ นี่เนี่ยพี่ก็เคยอัปโหลดคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ กับเรื่องเยื่อหุ้มเซลล์และการลำเลียงสารของเซลล์นะ สามารถไปกดตัว i ดูได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปเฉลยโจทย์เนี่ย มาดู concept ของเยื่อเลือกผ่านกันก่อนนะ ว่าเยื่อเลือกผ่านมันยังไงกันแน่นะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจกันก่อนว่าเยื่อเลือกผ่านเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ ไอสีเทาๆเนี่ยคือ cell membrane นะ ก่อนอื่นเลย เราจะมารู้จักสิ่งนี้กันก่อนนะครับ passive transport การลำเลียงแบบไม่ใช้พลังงานนะ passive transport เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าสารที่มี คุณสมบัติ เป็นแบบเดียวกับ เยื่อหุ้มเซลล์ก็คือเป็นคุณสมบัติแบบไม่มีขั้ว สารที่ไม่มีขั้วเนี่ยสามารถ เดินทะลุกำแพงไปได้เลยนะ ก็คือซึมผ่าน ตัว cell membrane ไปได้เลยนะครับ สารเหล่านี้มีอะไรกันบ้างล่ะ ขอเขียนว่า non polar แล้วกันนะ ไม่ว่าจะโมเลกุลใหญ่ โมเลกุลเล็ก สามารถซึมผ่านเข้าไปได้เลย มีอะไรบ้าง อย่างเช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจนนะครับ พวกลิปิด คอเลสเตอรอลต่างๆ เข้าไปได้เลย หรือ ถ้าจะเป็น polar หรือพวกมีขั้วก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นพวกมีขั้วขนาดเล็กๆนะครับ มวลโมเลกุลน้อยกว่า100นึงละกัน จำง่ายๆ อย่างเช่นน้ำนะ มวลโมเลกุล 18 ใช่ไหม แอมโมเนียนะครับ หรือพวกเอทานอลแบบเนี้ยมวลโมเลกุลไม่เยอะ สามารถซึมผ่านเข้าไปได้เลย หลักการตรงนี้นะ เราเรียกอันนี้ว่า simple diffusion การแพร่อย่างง่ายนะครับ การเคลื่อนที่ของสารก็จะ move จากความเข้มข้นมากไปสู่ความเข้มข้นน้อย ยกเว้นน้ำนะครับ น้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวทำละลายเนาะ จะ move จากความเข้มข้นน้อยไปความเข้มข้นมากนะ ส่วน ถ้าเป็นแบบที่2 สารแบบที่2นะครับ Cell membrane เนี่ยไม่ยอมให้สารแบบนี้เข้า แต่ว่าเซลล์ก็อยากจะให้มันเข้าหรือให้มันออก เพราะฉะนั้นโปรตีนเนี่ยก็ช่วยลำเลียงนะ มันจะเข้าผ่านทางโปรตีน โปรตีนจะเจาะเป็นช่องหรือทำเป็น pocket แล้วก็ช่วยลำเลียงแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่า แบบนี้เนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่า facilitated diffusion นะครับ Facilitate diffusion นะ facilitate ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก โปรตีนตัวนี้ก็จะเป็นโปรตีนที่ผู้ช่วยในการลำเลียงแล้วกัน เป็นโปรตีน transporter ต่างๆนะครับ และสารอะไรบ้างล่ะ ที่ไม่สามารถผ่านตัว cell membrane ได้ แต่ว่าอยากจะเข้าออกทีต้องผ่านทางโปรตีนจากความเข้มข้นมากไปความเข้มข้นน้อย พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก polar ขนาดใหญ่นะ polar ขนาดใหญ่อย่างเช่นกลูโคสกรดอะมิโน amino acid หรือจะต้องเป็นพวก charge โมเลกุลนะ ชาร์จคือประจุเลยนะครับ ไม่สนใหญ่เล็กนะ อย่างเช่นอะไรล่ะ โซเดียม คลอไรด์โพแทสเซียม แคลเซียม พวกที่มีประจุทั้งหลายนะ cell membrane จะไม่ยอมให้ผ่านนะครับ จะเข้าออกทีต้องผ่านโปรตีน แบบนี้เนี่ย passive transport ตรงนี้ไม่ใช้พลังงานนะ เป็นไปตามความเข้มข้นนะครับ คราวนี้เรามาดูด้าน active transport กันบ้าง Active Transport เนี่ยจะใช้พลังงานในการขับเคลื่อนนะ ไม่ค่อยสนความเข้มข้นสักเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าสารตัวนี้เนี่ยมันอยากเอาออกใช่ไหม จากความเข้มข้นน้อยไปมาก แน่นอนว่ามันก็ต้องแพร่เข้า แต่ว่าเซลล์อยากให้มันออกจริงๆอะทำยังไง ก็ถีบมันออกไป อัตราการถีบออกนะครับ ยังเร็วกว่าอัตราการที่มันแพร่เข้ามาอีกต้องเอาออกไป สิ่งนี้เราเรียกว่าปั๊มครับ สิ่งนี้เราเรียกว่าปั๊ม กรณีตรงปั๊มนี่ต้องใช้พลังงานนะ ATP ตรงนี้ครับ ก็จะถูกเอามาปั๊ม แล้วเปลี่ยนเป็น ADP บวก PI สารก็จะเคลื่อนที่สวนทางความเข้มข้นออกไป จะเป็นกรณีตรงข้ามกับ facilitate diffusion นะ สารเหล่านี้ก็คือพวกนี้แหละครับ จริงๆแล้วอะไรก็ได้แหละ ขอแค่มันสวนทางความเข้มข้นนะ ก็จะเป็นปั๊มทั้งนั้น แต่ปั๊มเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านโปรตีนเนาะ คราวนี้โมเลกุลขนาดใหญ่ๆ แบบโปรตีนก้อนใหญ่ๆ นะแบคทีเรียทั้งอันเลย ทั้งเซลล์เลย เซลล์จะเอาเข้าหรือเอาออกยังไง แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า bulk transport นะครับ bulk transport bulk คำนี้แปลว่าเยอะมหึมา มหาศาลกูรุตอ่ะแปลว่าใหญ่มากๆ ก็ต้องผ่านเลยครับ ผ่าน membrane เนาะ membrane ตัวนี้นะครับ จะเป็นถุงนะ แล้วก็ไปเชื่อมกับ cell membrane แล้วก็จะปล่อยออก หรือว่าจะดึงเข้ามากินเข้ามาก็ได้นะ อันนี้นะครับ มีอะไรบ้างล่ะ ก็อย่างเช่นโปรตีน แบบฮอร์โมนแอนติบอดีอะไรเงี้ยก็คือ มีการเอาออกนะครับ หรือแบคทีเรียก็ได้ มันใหญ่มากเลยเนาะ ซึ่งทิศทางการเอาเข้านะครับก็คือ endocytosis นะ ส่วนทิศทางการเอาออกนะครับก็เป็น exocytosis endo ก็คือข้างใน exo ก็คือข้างนอกนะ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูเฉลยพี่ยงขอโฆษณาสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ก็มีคอร์สชีวะแล้วก็เคมีนะ โดยชีวะเนี่ยจะเน้นความเข้าใจนะครับ เคมีเนี่ยจะเน้นอธิบายให้เห็นภาพนะ ทั้ง 2 วิชาเรียนรู้เรื่อง 100% เลยนะครับ การเรียนการสอนเนี่ยมีทั้งแบบสดเป็นกลุ่มเล็กออนไลน์ onsite นะ แล้วก็เป็นแบบวิดีโอนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถทักไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน ขอบคุณครับ ข้อที่ 10เนี่ยเขาบอกว่าข้อใดถูกต้องนะ เกี่ยวกับการลำเลียงสารเข้าออกของเซลล์นะครับ ข้อแรกเลย วิตามินดีเนี่ยเป็นสารที่โมเลกุลใหญ่ อันนี้ถูกต้องนะครับ ไม่สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ ต้องใช้โปรตีน ผิดนะครับ วิตามินดีเนี่ยเป็น nonpolar เพราะฉะนั้นสามารถผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์ได้นะ โดยไม่ต้องอาศัยโปรตีนทะลุเข้ามาได้เลย ข้อที่2นะ น้ำสามารถแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้นะครับ อันนี้ถูกนะ แต่ว่าการแพร่เนี่ยดีกว่าโมเลกุล อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ออกซิเจน ไม่ใช่นะ อันนี้คือ nonpolar นะครับ พวก nonpolar เนี่ยสามารถซึมผ่าน cell membrane เข้ามาได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นน้ำก็ผ่านเข้ามาได้ แต่บอกว่าดีกว่าคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจน ไม่น่าใช่นะครับ ผิด ข้อที่ 3 นะ การทำงานของ Golgi body เนี่ยมีส่วนสำคัญต่อการลำเลียงแบบ active transport ใช่เลยครับ Golgi body เนี่ยมันจะผลิตสารเนาะผ่านถุง แล้วก็ส่งออกไปทาง exocytosis นะครับ ดังนี้นะ เนี่ยข้อ 3 ครับ นี่ไง Golgi body เนี่ย คอนเซปต์คือแบบนี้เลย โปรตีนหรือลิปิดนะ สร้างเสร็จจาก RER และ SER นะครับ ต้องถูกมาส่งมา modify ที่ Golgi body แล้ว Golgi body ก็จะแพ็กสารใส่ถุง ถุงนี้ก็คือ vesicle นะ vesicle ก็จะถูกส่งออกไปนะครับ ถุง vesicle จะเชื่อมกับ cell membrane แล้วก็ปล่อยสารออกไป ตรงนี้เป็นกระบวนการ exocytosis นะ ซึ่งใช้พลังงานที่สรุปไปให้ฟังแล้วนะครับ สารเหล่านี้มีอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่น เอนไซม์จากระบบย่อยนะ แอนติบอดีจากเม็ดเลือดขาวจาก B cell นะครับneurotransmitter สารสื่อประสาท จากพวก neuron ฮอร์โมนต่างๆ และอีกเยอะแยะนะ ใช้พลังงานทั้งนั้น ข้อนี้ถูกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3 แล้วแหละ แต่คราวนี้เรามาดูข้อ 4 กันหน่อย โปรตีนนะครับลำเลียงผ่านกระบวนการ facilitate เนี่ย ต้องใช้พลังงาน ไม่นะ facilitate เนี่ย ไม่ต้องใช้พลังงานนะครับ facilitate diffusion เนี่ย ไม่ต้องใช้พลังงานนะ ตามที่สรุปให้ฟังนะครับ ข้อนี้ผิดนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 3 ครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับสวนวันละข้อ 2 ข้อนะครับ สวัสดีครับ